เอาละฮะก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในช่วงเรื่องเล่าจาก Warcraft นั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องเล่าจาก Warcraft ในวันนี้ผมก็จะมาทำการเปิดจักรวาล Warcraft ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเล่าตั้งแต่เปิดจักรวาล Warcraft เลยว่ากำเนิดเกิดขึ้นมายังไงนะครับ จะไล่ตามไทม์ไลน์ไปเลยเผื่อใครบางคนที่อยากจะสนใจในเรื่องนี้แล้วก็ค่อยๆไต่ค่อยๆเรียนรู้ไปตามไทม์ไลน์ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งคลิปประวัติตัวละครเดี๋ยวก็จะทยอยทำมาเรื่อยๆนะฮะแต่สำหรับคลิปนี้และวันนี้นะครับเราก็ต้องพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับต้นกำเนิดหรือว่าจุดกำเนิดของจักรวาล Warcraft กันนั่นเอง ซึ่งก็คลิปถัดๆไปก็น่าจะเป็นแบบว่าพวก First War Second War แบบเนื้อเรื่องใน Warcraft 1 Warcraft 2 นะครับก็น่าจะคลอดมาในไม่ช้าอันนั้นก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ Blizzard Lore by Lorewalker Satit ด้วยนะครับแหล่งรวมข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเกมในจักรวาล Blizzard ทั้ง Warcraft StarCraft Overwatch และก็ Diablo นะครับก็ลองไปเยี่ยมชมแฟนเพจกันได้ที่ Blizzard Lore by Lorewalker Satit นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจในเรื่องราวของจักรวาล Warcraft นะครับผมได้ทำ playlist ไว้แล้วนะฮะถ้าอยากจะดู
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง
คอนเทนต์เกี่ยวกับจักรวาล Warcraft อย่างจุใจเต็มอิ่มนะก็
ข่าวนะครับก็จะเป็นช่วงที่อาร์ทัสเนี่ยยังเป็น human อยู่นะยังไม่เข้าสู่จักรวาลเวทไนยังไม่ได้อยู่
ลองไปรับชมที่ playlist นี้ได้เลยนะครับผมทำมาพอสมควรแล้วล่ะแล้วก็จะเติม playlist นี้ไปเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะ โอเค ซึ่งจุดเริ่มต้นของการกำเนิดจักรวาล Warcraft เนี่ยมันจะเริ่มต้นขึ้นมาจาก 2 สิ่งก็คือแสงสว่างและความมืด ซึ่งแสงสว่างเนี่ยได้กระจายไปทั่วจักรวาลนะครับแต่ถ้าว่าที่ไหนที่มีพลังงานแสงน้อยลงเนี่ยหรือว่าแสงมันมอดลงเนี่ยพลังความมืดเนี่ยก็จะเข้าไปครอบงำให้เหลือไว้แต่เพียงความว่างเปล่านั่นเอง ซึ่งความว่างเปล่าเนี่ยก็จะทำให้เกิด The Void ขึ้นมานะครับก็จะเป็นพลังแห่งความมืดอันชั่วร้ายที่มีความกระหายจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างให้เหลือเพียงความว่างเปล่านั่นเอง ซึ่ง The Void ที่เป็นเหมือนจุดดำเล็กๆบนผ้าขาวเนี่ยก็ได้ทำการขยายตัวไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งพลังแห่งความมืดหรือว่า The Void เนี่ยก็ได้ขยายตัวจนมาเจอกับแสงสว่างนะและเกิดการปะทะกันนะครับซึ่งการปะทะกันของพลังงานทั้งสองเนี่ยก็ทำให้เกิดการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นซึ่งการระเบิดในครั้งนี้เนี่ยก็ก่อให้เกิดดวงดาวจำนวนมหาศาลนะครับและทำการระเบิดกระจายไปทั่วจักรวาลเลยซึ่งนั่นแหละครับก็เป็นที่มาของการกำเนิดเกิดขึ้นมาของจักรวาลนี้นะหรือว่าจักรวาล Warcraft นี่เอง ซึ่งในจักรวาลนี้เนี่ยก็จะถูกเรียกว่า Great Dark Beyond นั่นเองนะครับเป็นชื่อเรื่องของจักรวาลนี้นะซึ่งการกำเนิดเกิดขึ้นมาของจักรวาลนี้เนี่ยก็เกิดจากแสงสว่างและความมืดมาบรรจบกันนั่นเอง ซึ่งเศษที่เหลือจากการบรรจบกันของแสงสว่างและความมืดเนี่ยไม่ได้มีแค่จักรวาล Great Dark Beyond นะครับ ซึ่งในการปะทะกันเนี่ยก็จะมีพลังงานที่ไม่เสถียรที่เกิดจากการปะทะกันครั้งนี้นะครับซึ่งทำให้เกิด Twisting Nether นั่นเองนะหรือว่าเป็นมิติที่บิดเบี้ยวซึ่งไอ้มิติที่บิดเบี้ยวเนี่ยก็จะเกิดจากการปะทะกันของทั้งสองพลังงานนะครับและทำการแยกตัวออกไปนะเป็นมิติของตนเองซึ่งมิตินี้เนี่ยกฎเกณฑ์หลายๆอย่างเนี่ยมันไม่สามารถใช้ร่วมกับจักรวาล Great Dark Beyond ได้นะก็ถูกเรียกเป็นมิติแยกไปต่างหากนะครับ ซึ่งด้วยการมีอยู่ของ Twisting Nether เนี่ยก็ทำให้พลังงานบางอย่างของมันเนี่ยได้ทะลักและรั่วไหลมายังจักรวาล Great Dark Beyond นั่นเอง ซึ่งไอ้พลังที่มันทะลักออกมาจาก Twisting Nether เนี่ยก็จะทำการปกคลุมดาวต่างๆในจักรวาล Great Dark Beyond นั่นเองนะครับ ซึ่งต่อจากนี้ไปนะผมจะขอเรียกจักรวาล Great Dark Beyond ว่าจักรวาลก็แล้วกันนะครับก็ไม่ได้เข้าใจนะว่ามันคือจักรวาล Warcraft นะครับ แล้วก็ต่อจากนี้เราก็จะมา scope ในเรื่องของสิ่งมีชีวิตกันแล้วนะครับซึ่งในการระเบิดในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตในรูปแบบต่างๆกระจายไปทั่วจักรวาลนะครับซึ่งสิ่งมีชีวิตที่กำเนิดเกิดขึ้นมาในช่วงบรรพกาลหรือว่าหลังจากการระเบิดนั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภท element นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นวิญญาณธาตุซึ่งเหล่า element พวกนี้เนี่ยก็จะตั้งรกรากอยู่เพียงแค่บนดาวที่มันกำเนิดเกิดขึ้นมานะครับซึ่งใน1ดาวเนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่ element เดียวนะก็จะมีหลาย element ซึ่งในความหลากหลายของวิญญาณธาตุเนี่ยก็ทำให้พวกมันเนี่ยทำการปะทะกันเองนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งมีชีวิตยุคแรกๆที่กำเนิดเกิดขึ้นมานะ และก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะครับที่กำเนิดเกิดขึ้นมาจากประกายแสงสว่างที่ได้จับกลุ่มและรวมตัวกันซึ่งก็ทำให้เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่านารูนั่นเอง ซึ่งพวกนารูเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความสามารถในการมองเห็นความเป็นไปได้อันไม่มีที่สิ้นสุดในจักรวาลนี้และก็ได้ทำการปฏิญาณตนเองนะครับว่าเหล่านารูเนี่ยจะใช้พลังงานแห่งแสงอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาเนี่ยคอยอุ้มชูชีวิตและนำมาซึ่งความหวังให้แก่จักรวาลนั่นเองและก็ยังมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะที่ถือว่าหายากมากๆในจักรวาลนี้ก็คือเหล่าไททันนั่นเองซึ่งการกำเนิดเกิดขึ้นมาของไททันเนี่ยก็ลงเหมือนเปิดกาชาปองเพราะว่าในการระเบิดในครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดดวงดาวนับล้านดวงเลยใช่ไหมจำนวนมหาศาลนะซึ่งในแต่ละดวงดาวนั้นเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ถูกเรียกว่า World Soul อยู่นั่นเองซึ่ง World Soul เนี่ยมันก็จะเหมือนจิตวิญญาณของดาวดวงนั้นๆนะที่ทำการหลับไหลอยู่ณใจกลางดาว ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปใน World Souls เนี่ยก็จะทำการขยายตัวนะและก่อเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาซึ่งเนี่ยแหละสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายใต้ดวงดาวหรือว่า World Souls เนี่ยแหละก็คือพวกไททันนั่นเอง ซึ่งในจักรวาลนี้เนี่ยก็ไม่มีใครรู้นะว่าไททันตนแรกเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนไหน แต่ว่ากันว่านามของไททันที่กำเนิดเกิดขึ้นมาตนแรกเนี่ยก็คือไททันที่มีนามว่าอามันชูนั่นเอง ซึ่งเมื่ออามันชูได้กำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ยอามันชูก็ได้ทั่วไปทั้งจักรวาลเลยนะเพื่อตามหาสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับเขา และเมื่ออามันชูได้พบกับดาวที่มี World Soul เนี่ย เขาได้ทำการดูแลจิตวิญญาณดาวดวงนั้นเนี่ยเป็นอย่างดีเพื่อให้วันหนึ่งเนี่ยจิตวิญญาณดาวดวงนั้นเนี่ยก็ได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาเป็นไททันเหมือนกับอามันชูนั่นเอง และไททันเหล่านั้นที่ถูกดูแลโดยอามันชูเนี่ยก็ได้เข้าร่วมการเดินทางกับอามันชูนะและได้เรียกกลุ่มของตัวเองว่า The Pantheon ซึ่งสมาชิกในกลุ่ม Pantheon เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย อามันชู The High Father นั่นเองนะครับก็เปรียบเสมือนพ่อใหญ่นะเพราะว่ากำเนิดเกิดขึ้นมาก่อนไททันทุกตัวเลยก็ว่าได้ แล้วก็นอร์กานอน The Dream Weaver ผู้ที่มีความสามารถทางด้านเวทมนต์นะและถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าแห่งเวทมนต์เลยนะฮะ แล้วก็คนต่อไปจะเป็น Khaz'goroth นะครับ The Shaper of the World ซึ่ง Khaz'goroth เนี่ยก็ได้ถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าการสรรสร้างนะและก็ยังเป็นเจ้าแห่งพื้นดินอีกด้วย และคนต่อไปก็จะเป็นเอโอนา The Right Bender นั่นเอง ซึ่งเอโอนาเนี่ยก็จะเป็นไททันหญิงคนเดียวในกลุ่มนะครับ แล้วก็ถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าแห่งสรรพชีวิตนะผู้คอยดูแลชีวิตทั้งปวงนะครับ รวมถึงสัตว์ป่าพวกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเหล่าไททันที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะ เพราะว่าเป็นไททันที่มีบทบาทต่ออาร์เซลอสเป็นอย่างมากนะ เพราะว่าได้ทำการให้พลังเหล่า Dragon Aspect ไปนะครับ ซึ่งมันจะเหลืออีก 3 คนนะที่จะแนะนำตัวให้รู้จักกันนะก็คือ Golganneth the Thunder นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไททันที่เป็นเจ้าแห่งท้องฟ้าและก็มหาสมุทรนั่นเอง และคนต่อไปก็คือ Aggramar the Avengers นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือนเจ้าการล้างแค้นนะนองนี้นะครับ และคนสุดท้ายนั่นก็คือ Sargeras the Defender นั่นเองนะครับ ก็เป็นผู้ปกป้องนะผู้คุ้มกัน ซึ่งเหล่า Pantheon และก็สมาชิกที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยก็ได้ทำการตั้งเป้าหมายนะครับในการค้นหาและก็ปลุกเหล่าไททันนะเหมือนหาเพื่อนเพิ่มอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งในระหว่างที่คอยหาไททันหรือว่าหาเหล่า World Soul ในดาวต่างๆเนี่ย พวก Pantheon เนี่ยก็คอยที่จะดูแลสิ่งมีชีวิตในดวงดาวและก็ในจักรวาลไปด้วย ครับแล้วก็ได้ทำการท่องไปยังโลกต่างๆนะเพื่อที่เขาจะได้ทำการให้เหล่า element หรือว่าจิตวิญญาณธาตุเนี่ยสงบลงนะครับ แล้วก็ไม่ให้แบบสู้กันนะครับ เพราะว่าก็เหล่า element เนี่ยทำการต่อสู้กันเองมาตั้งแต่บรรพกาลแล้ว และอีกทั้งเหล่าไททันเนี่ยก็ทำการสรรสร้างสิ่งมีชีวิตต่างๆ ให้มาใส่บนดาวนะเพื่อเป็นการกระตุ้นหรือปลุกจิตวิญญาณของ World Soul นะให้ตื่นขึ้นนะครับ ซึ่งเหล่า The Pantheon เนี่ยก็ได้ทำการสรรสร้างสิ่งมีชีวิตพวกนี้ไปเรื่อยๆนะบนดาวนับร้อยนับล้านดวง เพื่อความหวังที่ว่าจะพบเจอกับ World Soul ที่อยู่ภายใต้ดาวดวงนั้นๆ แต่ในการเดินทางอันยาวนานในครั้งนั้นเนี่ยเหล่า Pantheon เนี่ยก็ไม่ได้พบเจอดวงดาวที่มี World Soul อยู่เลย ซึ่งเหล่าไททันพวกนี้ก็มีความรับผิดชอบนะครับในการที่ตัวเองเนี่ยได้ทำการสรรสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาแล้ว เขาก็จำเป็นที่ต้องดูแลสิ่งมีชีวิตพวกนั้น ซึ่งสิ่งมีชีวิตพวกนั้นเนี่ยก็ได้รับการดูแลปกป้องคุ้มครองและก็สอดส่องโดยเหล่าไททัน อีกทั้งไททันเนี่ยก็ได้ทำการดูแลสั่งสอนสิ่งมีชีวิตบนดาวในแต่ละดวงนะเพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถคงอยู่บนดาวดวงนั้นได้ ซึ่งระหว่างการเดินทางเพื่อตามหาดาวที่มี World Soul เหล่าไททันเนี่ยก็ได้มีสิ่งมีชีวิตใน The Void ที่ถูกเรียกว่า Void Lord ได้คอยแอบดูการกระทำของเหล่าไททันด้วยความอิจฉาและริษยา โดยพวกมันเนี่ยมีความต้องการที่จะเปลี่ยนทุกสิ่งในจักรวาลเนี่ยให้กลายเป็นมิติความโกลาหล พวกมันจึงมีความต้องการในการที่จะครอบงำเหล่าไททันที่มีพลังมหาศาลนี้ แต่ทว่าปัญหามันก็คือเหล่าไททันเนี่ยมีความแข็งแกร่งเกินไปที่จะครอบงำได้ พวก Void Lord พวกนี้เนี่ยก็เลยมีแผนในการครอบงำเหล่าไททันในช่วงที่มีความอ่อนแอมากที่สุด ก็คือช่วงที่ยังเป็น World Soul อยู่นั่นเอง โดยพวก Void Lord เนี่ยก็ได้ทำการสร้างสิ่งมีชีวิตที่โคตรจะชั่วร้ายและก็อันตรายมานะครับ โดยทำการสร้างในมิติของมันก็คือ The Void นะ ซึ่งในภายหลังสิ่งมีชีวิตพวกนั้นที่พวก Void Lord สร้างเนี่ย ก็ได้ถูกขนานนามว่า Old God นั่นเอง <coughs> และถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Old God บนอาเซรอสนะก็สามารถเข้าไปดูที่ตรงตัว i มุมขวามือบนได้เลยนะ เพราะว่าทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ตามไปดูกันได้นะ โอเค กลับมาก่อน ก็คือพวก Void Lord เนี่ยเป็นผู้สร้างเหล่า Old God ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งพวก Void Lord ที่ทำการสร้าง Old God ขึ้นมาจาก The Void เนี่ยก็ได้ทำการส่งพวกเหล่า Old God เนี่ยมายังจักรวาล Great Dark Beyond นั่นเอง ซึ่งหน้าที่ของ Old God เนี่ยก็คือการเข้าไปครอบงำดวงดาวที่มันอาศัยอยู่นั่นเอง ซึ่งเหล่า Void Lord เนี่ยก็ได้ทำการสร้าง Old God เป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยไปยัง Great Dark Beyond นะหรือว่าจักรวาลของเรานั่นเอง ซึ่งในการปล่อยเนี่ยมันก็เหมือนการสุ่มนะครับ ก็คือพยายามครอบงำดาวให้ได้มากที่สุด เพื่อดาวดวงนั้นเนี่ยจะบังเอิญไปมี World Soul อยู่นั่นเอง โดยในช่วงนั้นเนี่ยเหล่าไททันก็ไม่ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของเหล่า Old God และก็แผนของพวก Void Lord เลย เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยเหล่าไททันก็กำลังรับมือกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน Twisting Nether อยู่นั่นเอง ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่ว่าเนี่ยมันคือเหล่า demon หรือว่าเหล่าปีศาจที่เกิดขึ้นมาจากความเกลียดชังและพลังงานที่ไม่เสถียรใน Twisting Nether ซึ่งเหล่า demon พวกนี้เนี่ยก็ได้ออกอาละวาดไปยังดาวต่างๆ และก็ทำให้สิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้นเนี่ยล้มตาย และแถมยังเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตให้กลายเป็นพวก demon ได้อีกด้วย ซึ่งเมื่อเหล่าไททันได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของเหล่า demon เนี่ย พวกไททันก็ได้ทำการส่งซากาลัสไปเพื่อทำการจัดการพวก demon พวกนั้น ซึ่งซากาลัสเองก็ได้ไปเยือนยังดาวที่ถูกปีศาจเนี่ยครอบงำและได้ทำการต่อสู้เพื่อช่วยเหลือประชากรในดาวดวงนั้นๆ และในช่วงหลายปีที่เขาได้ทำการต่อสู้กับเหล่า demon เนี่ย ซากาลัสได้สังเกตเห็นว่าพวกปีศาจพวกนั้นเนี่ยสามารถใช้พลังจาก The Void ได้ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้เช่นนั้นแล้วเนี่ยซากาลัสก็ยังคงทำหน้าที่กวาดล้างเหล่าปีศาจพวกนั้นต่อไป จนมาถึงช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยทางซากาลัสเนี่ยก็ได้ทำการสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งซากาลัสเนี่ยได้สังเกตเห็นว่าเหล่าปีศาจที่เขาได้ทำการสังหารไปเนี่ย มันเป็นตัวเดิมนี่ว่า ซึ่งปีศาจพวกนั้นที่ซากาลัสเนี่ยได้ทำการสังหารไปเนี่ยมันได้ทำการกลับมาเกิดใหม่ที่ Twisting Nether และทำการมาสู้กับซากาลัสใหม่อีกครั้ง ซึ่งเนี่ยแหละมันก็เป็น loop ที่ซากาลัสเนี่ยกำลังเผชิญ โดยในการจะต่อสู้กับเหล่า demon หรือว่าปีศาจพวกนี้เนี่ยการฆ่ามันเนี่ยก็เป็นเสมือนการส่งวิญญาณมันกลับไปใน Twisting Nether และพวกมันก็จะทำการฟื้นคืนชีพร่างกายมันกลับมาใหม่อีกครั้ง ซึ่งวิธีที่จะสังหารเหล่า demon นี้ได้อย่างสิ้นซากเนี่ยก็จะต้องไปสังหารพวกมันใน Twisting Nether หรือว่าดาวดวงใดก็ตามที่ถูก Twisting Nether เนี่ยกลืนกินแล้วเท่านั้น อารมณ์เหมือนจุด checkpoint หรือว่ามาเกิดบ่ออะไรทำนองนี้นะฮะ ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยซากาลัสที่กำลังบู๊กับเหล่า demon อย่างเมามันเนี่ยก็ไม่ได้รู้ถึงความจริงเรื่องนี้นะที่ต้องไปฆ่ามันใน Twisting Nether ซึ่งในการแก้ไขปัญหาของซากาลัสเนี่ยก็คือการจับเหล่า demon พวกนั้นเนี่ยมาทำการขังพวกมันไว้นะฮะซึ่งมันก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดในขณะนั้น ซึ่งระหว่างที่ซากาลัสเนี่ยกำลังบู๊เนี่ยทางแอกรามาที่แพนิออนเนี่ยส่งมาเนี่ยก็ได้มาทำการช่วยเหลือซากาลัสในการต่อสู้กับเหล่า demon พวกนี้ และด้วยความร่วมมือกันของซากาลัสและก็แอกรามาเนี่ยก็ได้ช่วยกันในการสร้างมิติพิเศษนะในการกุมขังพวกปีศาจจาก Twisting Nether นะซึ่งนั่นมันก็ทำให้ภัยจากปีศาจจาก Twisting Nether เนี่ยมันลดลง และเมื่อเวลาผ่านไปทางซาเกลัสและก็แอกมาเนี่ยก็เลือกที่จะแยกทางกัน ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็คิดว่าการแยกกันเนี่ยก็จะทำให้การช่วยเหลือดาวดวงอื่นๆเนี่ยมันทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ซึ่งซาเกลัสที่เดินทางไปคนเดียวเนี่ยก็ได้พบเจอกับดาวดวงหนึ่งที่ถูก Old God เนี่ยครอบงำอยู่ ซึ่งไอ้ดาวดวงนั้นเนี่ยมันก็บังเอิญมีจิตวิญญาณของไททันหรือว่า World Soul เนี่ยได้ทำการหลับไหลอยู่ที่ดาวดวงนั้นพอดี ซึ่งซาเกลัสเนี่ยก็พยายามที่จะฟังเสียงของวิญญาณที่หลับไหลอยู่ในดาวดวงนี้ แต่ทว่าซาเกลัสเนี่ยก็ดันได้ยินเสียงของฝันร้ายที่วิญญาณดวงนั้นเนี่ย กำลังได้รับอยู่ ซึ่งเหล่า Old God เนี่ยมันก็ได้ใช้หนวดของมันเนี่ยในการแทรกเข้าไปยังผืนดาว และก็ทำการครอบงำ World Soul ที่อยู่ใจกลางดาวนั่นเอง ซึ่งแค่นั้นมันยังไม่พอนะครับสำหรับดาวดวงนี้ ก็คือบนดาวดวงนี้เนี่ยยังมีเผ่าพันธุ์เนราซิมนะที่คอยสร้างความวุ่นวายหรือความโกลาหลควบคู่ไปกับเหล่า Old God อีกด้วย โดยซาเกลัสเนี่ยก็ได้ทำการจับกลุ่มพวกเนราซิมมาและทำการสอบถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งในตอนนี้แหละก็เป็นตอนที่เขาได้รับรู้ถึงข้อมูลเกี่ยวกับ Old God และแผนการของพวก Void Lord และพวกเนราซิมเนี่ยก็ยังพูดเน้นย้ำอีกนะว่า ถ้า Old God เนี่ยสามารถครอบงำวิญญาณของไททันได้สำเร็จเนี่ย มันจะเกิดเป็นปีศาจที่ไม่ว่าพลังอำนาจใดในจักรวาลเนี่ยก็ไม่สามารถจัดการมันได้ และมันจะทำการกลืนกินทุกอย่างให้เหลือแต่ความว่างเปล่าดังที่พวก Void Lord นั้นต้องการ และเมื่อซาเกลัสได้รับรู้เช่นนั้นเนี่ย ทางซาเกลัสก็ได้สัมผัสถึงความกลัวของตัวเองที่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยพบเจอมันมาก่อน โดยตัวเขาเนี่ยก็ได้ตระหนักว่าไททันตัวนี้เนี่ยไม่ควรที่จะถูกปลุกขึ้นมาด้วยความโศกเศร้าในหัวใจ ที่เกิดขึ้นมาจากฝันร้ายจากฝีมือของพวก Old God และเมื่อซาเกลัสคิดได้เช่นนั้นเนี่ยเขาก็ได้ใช้ดาบตนเองเนี่ยฟันผ่าครึ่งดาวดวงนั้น ซึ่งพลังจากการตวัดดาบในครั้งนั้นเนี่ย มันก็ทำให้เหล่า Old God เนี่ยถูกกำจัดไปด้วย แต่ถ้าว่าการกระทำในครั้งนั้นเนี่ยมันก็ทำลายทั้งดาว และก็จิตวิญญาณไททันที่อยู่ในดาวดวงนั้นเช่นกัน ซึ่งนั่นมันก็เปรียบเสมือนสิ่งที่เหล่าแพนธีออนเนี่ยตามหามาเนิ่นนาน ซึ่งซาแกลัสเนี่ยก็ได้กลับไปอธิบายให้กับเหล่าแพนธีออนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่ซาแกลัสได้ทำลงไป โดยพวกแพนธีออนเองเนี่ยก็ไม่พอใจต่อการกระทำในครั้งนี้ของซาแกลัส โดยแพนธีออนเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลว่าถ้าพวกเขาไปช่วยเนี่ย ก็จะสามารถกวาดล้างพวกเหล่า Old God ได้ และสามารถช่วยเหลือวิญญาณที่หลับไหลอยู่ในดาวดวงนั้นได้ โดยซาแกลัสเนี่ยก็ได้พยายามโต้เถียงเกี่ยวกับพลังอำนาจแห่ง The Void ซึ่งมีแต่ซาแกลัสเท่านั้นที่รู้ถึงความอันตรายของพลังนี้ และพวกแพนธีออนก็ไม่เคยรับรู้ถึงการมีอยู่ของพลังนี้เลย โดยซาแกลัสก็ได้ทำการโต้เถียงต่อเหล่าแพนธีออนอย่างหนักหน่วง โดยเขาได้ทำการเล่าถึงความกลัวของเขาที่บอกว่า ความคงอยู่ของทุกๆอย่างนั้นจะล้มเหลวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และเขาคิดว่าวิธีเดียวที่จะช่วยเหลือจักรวาลนี้จากความชั่วร้ายนี้ได้ คือการชำระล้างมันด้วยเปลวเพลิง ซึ่งนี่แหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของ mindset ที่ชั่วร้ายของซาเกลัส โดยซาเกลัสเนี่ยก็ได้คิดว่าถ้าเขาเนี่ยได้ทำการกวาดล้างทุกชีวิตในจักรวาลนี้แล้วเนี่ยบางทีชีวิตใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ ซึ่งทางแพนธีออนที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ได้พยายามบอกกับซาเกลัสว่า พวกเขาเนี่ยปฏิญาณไว้แล้วว่าจะช่วยเหลือทุกชีวิตในจักรวาล และมันจะต้องมีหนทางอื่นที่จะช่วยเหลือจักรวาลนี้ได้ แต่ทว่าเรื่องนี้มันก็สายไปแล้วสำหรับซาเกลัสทางซาเกลัสเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่าทางแพนธีออนเนี่ยไม่ฟังคำของตัวเองอยู่แล้ว โดยเขาเนี่ยก็ได้คิดและตัดสินใจว่า ถ้าพวกแพนธีออนเนี่ยไม่ช่วยเขาในการชำระล้างจักรวาล เขาจะทำมันด้วยตัวของเขาเอง โอเคนะครับเนี่ยแหละก็จะเป็นเรื่องราวของการกำเนิดจักรวาล Warcraft นะครับ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนเนื้อเรื่องก่อนที่จะมาใน Warcraft 1 ซึ่งนี่มันก็จะเป็นเรื่องราวก่อน First War นะ แล้วก็เป็นการกำเนิดจักรวาล Warcraft รวมถึงกำเนิดตัวร้าย Warcraft เลยก็ว่าได้นะ โดยใครที่ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนตัวผมชอบในซาเกลัสนะที่แบบว่า คือเขาไม่ได้เป็นตัวร้ายที่ดูแบบแบนๆนะเขามีความกลมแบบเหตุผลตัวเองนะถึงแม้ว่ามันจะสุดโต่งคือเขาเนี่ยเป็นคนที่รับรู้ถึงสิ่งสิ่งเดียวที่คนอื่นไม่รู้ไงถึงภัยอันตรายนั้น เขาเลยมีความกลัวมากกว่าคนอื่น และก็เลือกที่จะทำมันมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะครับซึ่งมันก็ดูมีมิติเป็นอย่างมากนะไม่ได้ทำให้ตัวละครนี้มันดูแบนจนแบบจอมมารมึงต้องเลวต้องเหี้ยมอย่างเดียวไม่ใช่นะครับซึ่งทุกคนที่คิดเห็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรือว่าจะ donate super thanks อะไรมาได้ตามสบายนะเพราะต้องการพลังในการทำคลิปอยู่แล้วนะเป็นแรงบันดาลใจนะครับช่วยได้เยอะจริงๆนะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้านะครับน่าจะเป็น First War นะรอดูกันได้ โอเคสำหรับนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้าแล้วเจอกันนะครับ Adios